ก็โอเคนะวันนี้มีเป็น PS Vita รุ่น1000มาอีกหนึ่งตัวนะครับที่สำคัญตัวนี้ เมม 256 กิกนะครับก็ถือว่าเยอะมากๆนะครับมีเกมแบบค่อนข้างเยอะเลยเดี๋ยวอุปกรณ์จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันใน คลิปนี้ครับผม อะแดปเตอร์ชาร์จนะครับเป็นของแท้นะครับนี่เห็นไหมของแท้จากโซนี่แล้วก็นี่ครับสาย หัวชาร์จนะครับปลั๊ก ค่อนข้างอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับก็หาปลั๊กเสียบดีๆอีกทีนึงแล้วกันเพราะว่ามันเป็นหัวกลมนะครับก็จะเสียบค่อนข้างยากนะครับก็หาปลั๊กที่แบบแน่นๆนิดนึงนะครับเพื่อให้ชาร์จสมบูรณ์นะครับโอเคครับแล้วก็ ตัวเครื่องตัวนี้นะครับจะเป็นรุ่น1000แล้วก็ นี่ครับ สภาพค่อนข้างสวยมากแล้วจอติดส้มแบบค่อนข้างน้อยนะครับแทบจะมองไม่เห็นเลยนะถ้าผมไม่ส่องไฟใส่ มันจะมีบริเวณนี้นะครับประมาณ แค่นี้นะครับเนี่ยช่วงนี้นิดเดียวแค่นั้นนะครับถ้าผมไม่ส่องไฟเห็นไหมถ้าเราเอาไฟหนีเนี่ยมันจะดำสนิทเลยนะครับเป็นจอ OLED แล้วก็มีมุมขวาบนนิดเดียวครับนิดเดียวจริงๆแบบแทบจะมองไม่เห็น นะครับแล้วก็มีเป็นพวก รอยขนแมวนะครับตัวนี้ไม่มีฟิล์มนะครับไม่มีฟิล์ม ก็รอยขนแมวค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าไม่ได้ติดฟิล์มนะครับ ปุ่มหน้าล็อกค่อนข้างอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับฝั่งซ้ายฝั่งขวา นี่นะครับด้านบนนะครับก็จะมี ช่องใส่แผ่นเกมตัวนี้แปลงใส่เมมนะครับซึ่งเป็นเมม256 กิก ถ้าจำไม่ผิดต้องเป็นเมมซัมซุงด้วยนะครับเมมค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ปุ่มกด ใช้งานได้ปกติหมดนะครับเพิ่มเสียงก็เสียงปุ่มpower นะครับใช้งานได้ปกติด้านหลังนะครับจะประมาณนี้นะครับไม่มีฟิล์มเหมือนกัน นะครับ แล้วก็ serial ลอกแล้วนะครับทั้ง2ตัวนี้ลอกหมดเลยนะครับ serial ด้านขวานะครับก็จะประมาณนี้ นะครับ ค่อนข้างสวยนะครับรอยถลอกอะไรไม่ค่อยมีให้เห็นด้านซ้ายก็จะประมาณนี้ ตัวนี้เป็นรุ่นธรรมดานะครับไม่ใช่รุ่น 3G นะ แต่ว่า 3G ไม่ 3G ก็เราไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับเราใช้ Wi-Fi นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดู ตัวเครื่องนะครับดูให้ดูซอฟต์แวร์ตัวเครื่องก่อน ตัวนี้มีธีมมาให้ด้วยนะครับค่อนข้างเยอะ นี่ครับ เดี๋ยวไปดูที่ setting กันก่อนนะครับ ตัว setting เดี๋ยวผมให้ดู memory กันก่อนนะครับว่า256จริงไหมนะครับ setting นะครับตัวนี้เห็นไหม256นะครับ format มามันอยู่ที่238กิกนะ238กิกคือเยอะโคตรๆนะครับแล้วก็ เหลืออีก31กิกซึ่งตัวนี้เนี่ยเกมแบบค่อนข้างเยอะแล้วนะครับในเครื่อง แต่ว่าก็ไม่รู้จะถูกใจ คนที่ซื้อไปหรือเปล่าครับก็ค่อนข้างมีหลายแนวนะครับ Network นะครับ K Wi-Fi นะครับค้นหาได้ปกติเห็นไหมนี่ก็ขึ้น Wi-Fi ที่อยู่แถวๆนี้นะครับแล้วก็เชื่อมได้ปกติด้วยผมลอง test ดูแล้วนะครับ นี่ก็จะให้ดูในส่วนของ Setting นะครับ แล้วก็ ให้ดู ตัว Adrenaline นะครับเผื่อใครอยากเล่น PSP บน Vita นะครับ เดี๋ยวทดสอบให้ดูนะครับ ถ้ามันเด้งแบบนี้ให้เราเข้ามาอีกหนึ่งรอบนะครับ ก็รอมันโหลดสักครู่หนึ่งนะครับ เครื่องนี้ค่อนข้างอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับ แล้วก็ จอค่อนข้างสวยนะครับ หายากนะรุ่นพันที่แบบจอติดส้ม น้อยๆแบบนี้ครับ ส่วนใหญ่ก็จะติดส้มค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่าแลกมาด้วยจอสีสดสีสวยนี่ผมว่าค่อนข้างโอเคนะครับสำหรับรุ่นพัน เกม PSP นะครับก็มีเยอะนะครับ นี่นะครับ เต็มเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกม PSP เกม Vita เครื่องนี้แบบจัดเต็มมาก นี่ครับมีประมาณนี้นะครับมีครบเกือบทุกแนวนะ มีบอลมีGod of War มี Dragon Ball นะครับ Virtual Tennis โอเคก็จะประมาณนี้นะครับ ในส่วนของ ตัว PSP นะครับ ตัวนี้ mod มาแบบมีเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ตรงนี้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าโอเคเดี๋ยว ไปที่ตอนไปต่อกันที่Welcome Park นะครับ จะทดสอบ ตัว touchpad ด้านหลังให้ดูนะครับ ว่าใช้งานได้ ปกติไหมนะครับ ตัวนี้นะครับ แต่ก่อนที่จะมาอัดคลิปผมก็ทดสอบไปแล้วนะครับ ว่ามันใช้ได้นะครับ Welcome Park นะครับ โอเคนะครับผมแตะด้านหลังตัวนี้โลกมันจะหมุนนะครับโอเคนะครับก็ใช้งานได้ปกตินะครับ สำหรับ touchpad ด้านหลังตัวนี้นะครับส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ใช้หรอกนะครับ จะ มีน้อยมากเกมที่ใช้นะครับ ก็ มีประมาณนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันต่อที่ PKGJ นะครับ ตัวนี้มี PKGJ สามารถโหลดเกมได้นะครับ แต่ว่าต้องต่อ Wi-Fi ก่อนนะครับวันนี้ผมยังไม่ได้ต่อ Wi-Fi นะครับ นี้เข้าให้ดูก่อนเฉยๆนะครับ เห็นไหมฟรีอยู่ที่ 31.25 กิกนะครับ เห็นไหมพอเราเข้ามาแล้ว มันจะพยายามให้เราเชื่อม Wi-Fi นะครับ แล้วก็เชื่อม Wi-Fi แล้วก็ โหลดเกมได้นะครับ คลิปสอนใช้งาน PKJ ผมไม่ได้ทำแยกไว้แล้วนะ ถ้าใครซื้อไปเดี๋ยวทักมาถามก็ได้นะครับ โอเคเรามาลองเกม ให้ดูเกมก่อนเลยลืมให้ดูเกมนะครับ ก็จะมีเป็น Vita X Dash นั่นนี่น่าจะไม่ใช่เกมนะนี่ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน FIFA 15 นะ เทนนิสโซนิกนะครับ มารามา มุรามาสะนะไม่รู้เกมแบบอะไร เกมก็จะมีประมาณนี้ครับ ค่อนข้างเยอะนะเขาโหลดไปแล้ว จะเป็นเกมพวกอนิเมะส่วนใหญ่นะ แล้วก็มีเป็น อันนี้น่าจะเป็นไอ้มดแดงด้วย น่าจะใช่นะครับ โอเค ก็จะมีเป็น Attack on Titan One Piece นะ One Piece กันดั้มกันดั้มนะครับกันดั้ม SAO SAO 2ภาคโตเกียวนะครับ Lord of Apocalypse นะครับ Persona นะครับ Chaos Ring Digimon นะครับ Next Order YS God of War Uncharted Killzone นะครับ Metal Gear Solid 2 3 Malicious นะครับ Rebirth แล้วก็ Gravity Rush PlayStation All Star นะครับ นี่อ่านไม่ออกนะ <laughs> Assassin's Creed นะครับ Soul Freedom War God Eater นะครับ J Star Victory Dragon Ball Z Toukiden Toukiden นะครับ FC AW DUA นะครับ Street Fighter X Tekken นะครับ Ultimate Marvel Upper แล้วก็จะมีเป็นเกมอนิเมะค่อนข้างเยอะนะครับ ใครที่ไม่เล่นก็ ซื้อไปแล้วก็ไปลบทิ้งก็ได้นะครับสำหรับเกมพวกนี้ โอเคเรามาทดสอบ กับเกม FIFA 15 แล้วกันนะครับ เกม FIFA 15 ตัวนี้เขาจะ mod มาให้ดู FPS ด้วยนะครับ คือเป็น frame per second นะครับ ความลื่นไหลของภาพนั่นเองนะครับ ก็ เดี๋ยวเรามาดูว่าเล่นได้ลื่นไหลไหมนะครับ Vita 1000นะครับ ช่วงนี้ก็ค่อนข้างหาของยากนะ ผมได้มา2เครื่อง เครื่องที่แล้วก็ปล่อยไปแล้วนะครับ นี้เป็นเครื่องที่2นะ ปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียงก็ใช้งานได้ปกตินะครับ เสียง ดังปกตินะครับ การทัชสกรีนก็ลื่นไหลนะครับ ครับ RL ใช้งานปกติ แตะยิงนะครับ อันนี้ผมแตะทัชแพดด้านหลังยิงก็ใช้ได้ปกตินะครับ ส่วนใหญ่มันจะอยู่ในเกม FIFA เกม Uncharted นะครับ พวกนั้นนะจะใช้ตัวเลียทัชแพดด้านหลัง ครับ เกมค่อนข้างลื่นไหลนะครับ ไม่มีติดขัดอะไร โอเคนะ ผมก็ทดสอบให้ดู ประมาณนี้แล้วกันนะว่ามันใช้งานได้ปกติเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปนะครับ มี เกมค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ เครื่องนี้นะครับก็ เครื่องนี้มันเมม 256 นะ ผมก็จะขายประมาณ 1,000 3,000 3,790 ประมาณนี้แล้วกันนะ เพราะว่ามัน สภาพมันไม่ได้ค่อยสวยเท่าไหร่นะ ก็มี จอก็มีรอยขนแมวค่อนข้างเยอะนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ